หากว่าเจ้าได้ฟังเพลงนี้ หากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ อยากให้เจ้าได้หับได้หู อายยังคิดถึง หมื่นเหตุผลที่เดินจากมา เสียน้ำตาวันเก่าจากไป อยากบอกว่าบ่ได้ตั้งใจ สิทีมสิป้า หากว่าบุญของอายยังมี หากชาตินี้ได้พบโอ นา อยากกระซิบข้างหูเจ้าว่า อายยังคือ เก่า ผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังคือ หัวเจ้า ยัง คือเก่า บ่ทันมีภัย ผัวเก่าคนนี้ นะ ยังอยากหวนมาเคียงไกล ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา
ของเรากันต่อเลยนะครับ
ค่ะ
ไปมานี่ครับ แหมแดนเซอร์นี่ก็เต้นบาดหัวใจผมจริงๆเลย
เอาละครับคุณผู้ชมเรามาทำศึกกันต่อใน
ศึกศึกเข้าบ้าน
ผลงานเพลงของพี่ต่อเนี่ยนะครับผมหลายๆคน ชื่นชอบนะครับที่สำคัญหนึ่งในนั้นที่เคยชื่นชอบผลงานเพลงพี่ต่อก็คือพี่ไผ่
พี่สอนได้มีโอกาสสอนอะไรคุณไผ่บ้างไหมคะเรื่องการร้องเพลงก็ดีหรือเรื่องอื่นๆ
เรื่องการร้องเพลงไม่ครับไม่ได้ไม่ได้บอกน้องแต่แต่จะบอกแนะนำน้องก็คืออ่าช่วง คือน้องเขาดังอะนะก็อยากให้น้องเก็บเงิน คืออย่าเพิ่งไปทำอะไรตอนนี้บางทีเศรษฐกิจไม่ดีแล้วว่าไงเอาให้ไผ่ร้องเพลง take care แฟนๆให้มากที่สุด
แล้วเรื่องของการเป็นเป็นนักร้องนี่นะคะเขาเข้าวงการได้ยังไงเห็นบอกว่าหลังจากที่มาเป็นทำงานที่ร้านลาบแล้วได้ไปเจอกับคุณเห็นบอกว่าไปกับคุณหยกลูก
พี่หยก
พี่หยก
พี่หยกยังไงคะเรื่องเป็นไง
เป็นห้องเล็กๆซึ่งเขากำลังร้องเพลงอยู่
ค่ะ
ครับเราก็นั่งฟังเขาร้องอยู่ เสร็จปุ๊บผมก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วเขาบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ร้องเพลงเป็นไหม ก็ก็ร้องเลย ทนรอพี่บ้าง จะหาทางแวบไป ให้เห็นใจคนมีเมียชอบช่วงนั้นชอบเพลงนี้แล้วก็ร้องร้องเขาบอกว่าอ่ะเอางี้ ทำ demo ไหม ในตอนนั้นรู้ความรู้สึกคือ demo คืออะไร
demo คืออะไร
ใช่พี่ demo ขนมปังอะไรสักอย่างแบบ demo เออ demo ก็ demo อะทำ demo เสร็จจนขั้นตอนมันก็มาถึงการมา test เสียงใช่ไหมครับก่อนหน้านั้นคือ พี่หยกเนี่ยเขาไปที่อุบลราชธานีซึ่งวันนั้นมันเป็นงานประชุมคนเขียนเพลงซึ่งครูสลาก็เป็นประธานครูสลากำลังจะกลับบ้านเขาก็เลยเอาแผ่นเนี่ย ให้ครูฟังวันที่ตื่นเต้นที่สุดคือวันที่เขาเรียกซ้ำอีกครั้งหนึ่งคือหลังจากที่ที่ test เสียงเสร็จปุ๊บประมาณสักแปดถึงเก้าเดือนได้
โอ้
ครับแล้วก็มันก็มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งซึ่งมันหนาประมาณนี้พอสมควรนะครับ เขาบอกให้อ่านดู อ่านก็อ่านไปงั้นแหละครับไม่รู้เรื่องอ่านไปเขาบอกให้เซ็น ผมก็เซ็น ผมก็เซ็นด้วยไม่รู้เรื่องว่าเขาจะให้ยืมเงินอะไร
เป็น
เซ็น
เป็นหนังสือ
เซ็นกู้เป็นหนังสือสัญญาใช่เซ็นเซ็นเสร็จปุ๊บที่ตกใจมากที่สุดคือครูสลามาแล้วอ่าเป็นทางการแล้วทีนี้
อ๋อ
รู้จักตอนรู้จัก
ไม่เคยครับ
ไม่
ไม่เคยเห็นได้ยินแต่ชื่อไม่เคยเห็นแกเดินมาปุ๊บแล้วเขาในความคิดของเราคือครูสลาต้องแบบแก่ด่าเก่งแบบเข้ม ไม่ครับมาตัวเล็กๆแบบพูดเบาๆ
ใช่
บักลา เป็นนักห้องแล้วเด้อ
โอ้
เส้นสัญญาเป็นนักห้องแล้วแต่คำว่านักห้องสิรักษาไว้ยังไงเนี่ย จดจำดีๆแล้วล่ะเก็บรักษาไว้ดีๆแล้วเขาก็เดินกลับ เดินกลับเสร็จปุ๊บเขาถึงบอกว่าเนี่ยคือสัญญานะเซ็นสัญญานะ
ก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้ได้เป็นนักร้องไผ่พงศธรที่ทุกคนในประเทศไทยรู้จักดีว่าเขาคือใครนะคะแต่ว่า ก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีกชีวิตเห็นบอกว่าตอนในช่วงเด็กๆเนี่ยครอบครัวลำบากมาก
มากๆครับสมัยนั้น ไปเรียนได้เงินบาทหนึ่งพี่
เดี๋ยวเล่าครอบครัวมีเกมกี่คนคะพ่อแม่พี่น้องกี่คน
สี่คน
ผมเป็นคนเล็กเป็นลูกผู้ชายคนเดียว
พ่อแม่ พี่
พี่มีสามเป็นผู้หญิงหมด
ค่ะ
ผมเป็นผู้ชายคนเดียว
ลำบากขนาดไหนคะที่บ้าน
ไม่มีบ้าน
อ้าว
อ้าวแล้วไปอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ทุ่งนา
เถียงนา
เถียงนาคือกระท่อมเล็กๆที่อยู่ปลายนาก็คือไม่ได้มีประปา
หากินกันยังไง
ไม่ได้มีประปาก็
แล้วก็มีคืออาหารมันเยอะนะพี่
อาหารมันมีเยอะอยู่แล้วปลา
ใช่พี่มีแหอันนึงพี่มีอะไรนึงถ้าพี่ขยันพี่ได้กินเลย
เห็นบอกว่าตอนเล็กๆเนี่ยลำบากมาก
แม่
คือคือค่อนข้างลำบากทำทุกสิ่งทุกอย่างทำ
ทุกอย่างครับทุกอย่างให้เงินลูกบาทสองบาทนี่ก็ต้องคิดแล้วแหละว่าเขาจะยังไงต่อเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไม่เรียนต่อ
คือต้องบอกก่อนว่าพี่ไผ่เนี่ยนะครับผมเขาทำทุกอย่างนะครับเพื่อพ่อมีอย่างครับที่พี่ไผ่พยายามจะทำก็คือการเรียนให้จบปริญญาตรี
มันเป็นความฝันเคยมีครั้งหนึ่งที่ที่พูดแบบไม่อายว่าเราเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความดื้อในตัวอยู่แล้วแล้วก็มันมีครั้งนี้ทำให้เขาเสียใจตอนที่เราเนี่ย ไม่อยากเรียนต่อ
ค่ะ
ใช่พยายามที่จะไม่อยากเรียนต่อในความรู้สึกคือทำงานเก็บเงินได้อ่ะมีเดือนละห้าพันปีหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่แล้วครับห้าหมื่นกว่าหกหมื่นใช่ไหมเราก็คิดคำนวณของเราเองว่าสิบปียี่สิบปี
จะมีเงินเยอะ
ใช่ พ่อร้องไห้ ตอนนั้นยังไม่คิดอะไรนะครับพอหลังจากที่มาทำงานปุ๊บเราค่อยรู้สึกว่าโอ้โห มันสุดยอดเลยไอ้สิ่งที่เขาทำให้เราแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่าเรียนไปด้วย
แล้วตอนนี้ก็ได้ทำสิ่งที่ตั้งใจคือเรียนจบปริญญาให้คุณพ่อ
เรียนจบปริญญา ใช่ครับใช่
เรียบร้อย
ครับ
โอ้โหนี่นักร้องก็เป็นมาแล้วเรียนหนังสือก็เรียนจบมาแล้ว
เรียน จบแล้วใช่
แต่ผมเนี่ยครับไปสืบทราบมาว่าพี่ไผ่นะครับ
รู้มากแล้วเราอะ
มีอีกครับผมคนที่รู้เยอะฮะมีอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่พี่ไผ่นะครับยังทำไม่สำเร็จนะฮะก็คือการเป็นทหาร ใช่หรือเปล่าครับ
คือ
อืม
สมัยก่อนดูหนังที่เป็นหนัง สรพงษ์ชาตรีจารุณีสุขสวัสดิ์
แบล็คฮอคดาวแบล็คฮอกดาว
เรารู้สึกแบบว่าโอ้โหเราอยากเป็นแบบอยากเป็นเจ้าหน้าที่อยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหารไปสอบครับไปสอบหลายที่จบม
อ่าฮะ
หกไปก็ไม่ติด
อืม
ไม่ติดแล้วก็ที่ได้ทำล่าสุดนี่คือได้มีโอกาสได้ไปซ้อมยิงปืน
ซ้อมยิงปืนมานานแค่ไหนแล้วคะ
อ่า
คือไม่ได้ไปตลอดนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็มาเริ่มที่จะสนใจเรื่องพวกนี้ประมาณสองปีที่แล้ว
แม่นแค่ไหนคะ
ไม่แม่นเลย
โอ้โห
ไม่แม่นเลย
ไม่แม่นก็เข้าทางเราสิผู้กอง
เอางี้ดีกว่าครับ
ไม่แม่นเลย
แม่
มาตึกสองบ้านขนาดนี้มันต้องมีอะไรมาวัดกันสักนิดหนึ่ง
โอ้โห แม่พูดแล้วของขึ้นเลยเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมก็เลยขอท้าประลองพี่ไผ่นะครับ
ยิงปืนเนี่ย เป็นผมไม่ได้
วันนี้เป็นยิงปืนเหรอครับ
ไม่ใช่ครับวันนี้เราจะไม่ยิงปืนนะครับความแม่นของพี่ไผ่ด้วยการทำภารกิจนี้ครับ
ค่ะคือให้คุณไผ่นะคะเลือกสมาชิกของหน่วยบ้านบึ้มนี่แหละค่ะเรามีกันอยู่สี่คนเลือกมาหนึ่งคนนะคะที่จะมาประลองความแม่นยำกับคุณไผ่โดยการที่เราจะแข่งยิงกระป๋องหนังสติ๊กนี่แหละค่ะอ๋อหนังสติ๊กยิงกระป๋องเนี่ยแหละ
ครับ ให้ผมเลือกใช่ไหม หนังกระติกนะครับ ผมไม่ชอบเอาเปรียบผู้หญิงด้วย
ดูซิว่าใครจะยิงได้มากกว่ากัน
ถ้าจะแข่งกับผู้ชาย
ผมขอคุยสักนิดนึงนะ
ครับ
สมัยตอนที่ผมเนี่ยหกขวบเจ็ดขวบเนี่ยผมยิงสติ๊กได้แม่นมากเลย
ผมยิงได้แล้วเหรอครับ ผมยิงได้เลยครับ
มดตัวหนึ่งเนี่ยมดตัวหนึ่งเนี่ยมดตัวเล็กๆเนี่ยผมยิงมดเนี่ย
เละเลย
ตาบอดไปข้างหนึ่ง
เอาเอางี้ก่อนที่จะโม้กันไปมาอะไรอย่างงี้เลือกมาก่อนเลยค่ะหนึ่งคน
เลือกอะครับ ผมเลือกพี่ตากดีกว่า เลือกพี่ตากดีกว่าผมเลือก
อะไรฮะ
พี่เห็นด้วยพี่เห็นด้วย
พี่ตากดีกว่า
โก้ดีกว่า
ครับ
เฮ้ยขอ นั่งก็ตัวจริงเชื่อผม
ไม่ผมดูว่า
เชื่อผม
ชื่อมาประมาณเดียวกันชีวิตประมาณเดียวกันแต่ว่าเขาต้องยิงหนังกระติกแม่นแน่ๆผมอยากยิงกับคนที่ยิงมด
พี่โก้แม่นแน่นอน
ผมพูดเล่น ผมแค่โม้เฉยๆแต่มาของจริงเนี่ยคนนั้น
เดี๋ยวหนูให้พี่ไผ่ดูนิดนึงว่าตอนเด็กเนี่ยนะหนูมั่นมากแค่ไหน
เราเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะกติกามีอยู่ว่าให้คนละสิบลูกเท่านั้นสิบลูกในสิบลูกนี้นะคะถ้าสมมุติว่าใครสามารถยิงได้จำนวนมากกว่ากันนะคะเราถือว่าชนะแต่เมื่อไหร่ที่ครบสิบแล้วนะคะทั้งสองทีมยังยิงไม่ได้เราจะเป็น
สิบลูกนะครับ โอ้โห
สูตรโกลเด้นโกนะคือใครยิงถูกก่อนหนึ่ง
โกลเด้นโก
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งใครยิงถูกก่อนเอาไปเลย